อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเอิร์ธอีกแล้วนะครับ กับ Mario neko ภาคแรกนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีไปทั้งหมดสามหรือสี่ภาคแล้วนี่แหละ ก็ อยากลองเล่นดูมั่งนะครับ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันว่า เออเห็น เคยเห็นในคลิปที่เขาเล่นกันนะครับ ก็ น่าจะปวดหัวกันน่าดูเลยนะ หลังจากที่เล่นจบกันเนี่ย บางคนปวดหัวเลยนะ โอเคก็ไม่รอช้า Enter ดีกว่า อื้อหือ ภาพแม่งบานๆมาก โหปุ่มก็มีสองปุ่ม เอา อุ้ย มีงี้เหรอวะ แง่กาก อุ้ย เอา ยังยังยังอารมณ์ดีอยู่ยังอารมณ์ดีอยู่ อ่า อ่ารู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  ยัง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 อารมณ์ดีอยู่ อีกไม่นานหรอก อ่ะไอ้ลืมโอ้ ยังยังยังอารมณ์ดีอยู่ เฮ้ย แมวนี่แม่ง เอาลืมอีกแล้ว เฮ้ย แพ้มั่ง อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ ผิดผิดผิด อ่ากากาโอ้ยโอ้โหเกือบแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียวนั่นแหละได้ธงแล้ว จ่อ เอาเอาเอา เอา เอา อืม เฮ้ยเฮ้ยอ๋อห้ามลงอ่ะ เอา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 เฮ้ยเอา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  อีเหี้ย อะไรของมันวะ ตึ๊บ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  อ่ะ กากอะกากอะจริงๆอะ ไอ้หนู อ่าเฮ้ย โอ้ ใจเย็น อีกไม่นานคงจบ มันจุบ กากหน้าไอ้เหี้ย ไอ้เมฆดอก มาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มา อ้าว โดดก็ได้ เอา เอามีงี้เดี๋ยวเนี่ย โจ้ยงานเป็นงานเป็นงานโอ้โห เซียน เซียนแล้วเว้ย เมฆเหรอเมฆเหรอเมฆแอก เฮ้ยงั้นเอา ไม่อยู่เลยบนฟ้า อืมมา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  ตอนแรกกาจะมาเล่นสักสองสามด่านเอ้าโมตะพูด กาจะมาเล่นสักสองสามด่าน เปลี่ยนใจละ ด่านเดียวผ่านครับเกินพอแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าว หืมลงมาอีกแล้วอ้าย เฮ้ย โอ้ย ลืมอีกแล้ว เฮ้ยเราลืมมาสามสี่รอบแล้วนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ วันพระไม่ได้มีหนเดียว อ้าวหาย มามา เฮ้ยอ้าวแดกแล้ว โดด มีอะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรอะ อะไรวะเหลืองเหลือง อ้าวอ้าว มีอะไรนี่วะโอ้ อ้าวผ่านแล้วไอ้อะ ไอ้เหี้ย มึงแม่งให้กูผ่านเถอะ กำเอ้ยกำกำกำไม่ลืมแล้วเว้ย แล้วมันจะผ่านยังไงวะมันมีเสาอยู่อะ โอ้ยโอ้ยลืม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  ออกตัวซะแรง คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนเป็นไงฟอร์มเซียนฟอร์มเซียน เป็นไงฟอร์มเซียน แว่นก็ไม่ได้ใส่ ฮึด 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 เอาจับมา กากไอ้น้อง เฮ้ยมันมีเหลืองๆว่ะเฮ้ยอ่ารู้ละ เฮ้ย เอาไม่เข้าวะ อ้าวแล้วทำไงอ่ะ อ้าวจะผ่านไงวะเนี่ย หรือว่ามันไม่มีทางจบเหรอ ต้องมีดิ อ้าวอ้าวอ้าว กูลงเองก็ไอ้แสบ ไม่ไม่ไม่ ลบสิบเจ็ดเองโห หนทางยาวไกลครับ เฮ้ย เกือบเกือบ จบ ขั้นต่อไปใช่ไหมมา โหกากกากกากเฮ้ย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 เดี๋ยวตาย ปึ๊บอืม ทำไงอ่ะ เฮ้ย มันจะไปยังไงอ่ะ เฮ้ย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  มันโดดไม่ได้จริงๆว่ะ หรือว่ามันต้องเหยียบไอ้สีเหลืองๆเหรอ ไม่หรอกมั้งโอ้โอ้ เอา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  ชอบชอบชอบลืมตรงเนี้ย มา เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง เอาเอา เฮ้ยมันเร่งความเร็วได้ด้วยเว้ย เอาเอา เฮ้ยมันเร่งความเร็วด้วยเว้ย โอ้ยเอา ไม่โดนไม่เหรอ เรารู้หมดแล้วตรงไหนมีอะไรบ้างเอาเอาเอา ถึงรู้แต่กูก็ยัง แม่งถึงรู้ก็ติดยังติดกับมันอยู่ เออ เฮ้ยอีกแล้ว มามามา ต้องเด้งก่อนใช่ไหมจัดไป อะจุ๊บ กากากาก ค่อยๆโอ้ยมึงแม่งเอ้ย ลมดีอยู่ลมดีอยู่ เอา แม่งเอ้ยเฮ้ยเกือบตาย มา ไปเอาแว่นมาละ เฮ้ยทำไมใส่แว่นแล้วมันก็ยังมองเบอร์เบอร์อยู่ เกมมัน กวนประสาทไม่พอนะภาพมันเล็กด้วยนะ ภาพแม่งเล็กมากอะ มาคันนี้สี่ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห อีดอก เฮ้ยลืมอีกแล้วโอ้ย ลืมแม่งทุกรอบเลย เฮ้ยอ่า งานไง ถ้าทำไงถึงจะข้ามมันได้อะ เฮ้ย อ้าวค้างกำ ไม่ แม่งเอ้ย อ่ะตกอีกแล้ว มามาเริ่มรู้เชิงแล้ว จะ เฮ้ย มึงไม่ข้ามวะ ทำไมมันไม่ผ่าน ครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแล้ว ใครมันจะไปข้ามได้ปะ หรือว่ามันมีวิธี ลองเหยียบไปเหลืองๆเนี่ย อ่ะ ตื้อตื้ออ้าวกำ ไม่รอแล้ว เอ้ยอ้าวเป็นไงเป็นไง มาเอาลืมไอ้พวกนี้อีก เฮ้ย ไม่เงยกูออกดีกว่า เอาเป็นว่าใครที่ สนใจนะครับก็ลองไปหามาเล่นกันนะครับ วันนี้ ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนไม่เลยกูจะจบคลิปแล้วแม่งยังตายอีก ไปละบ๊ายบาย